ครับมาต่อกันนะครับวิดีโอที่สองวันนี้นะครับผมพาทุกท่านเยี่ยมชมนะครับ สวนผักหวานป่านะครับ ของคุณป้าแจ๋วนะครับยอดอย่างนี้เลยนะครับ ผมกำลังจะมารับกิ่งพันธุ์นะครับเพื่อที่จะไปส่ง ลูกค้านะครับ นะครับที่สั่งจองผมมานะครับช่วงนี้เป็นช่วง จะเข้าหน้าฝนนะครับ ก็มีลูกค้า สั่งกล้าไม้พันไม้ จาก เพจกล้าไม้พันไม้เกษตรยั่งยืนนะครับ ของผมนะครับ มาเยอะแยะเลยนะครับตอนนี้ผมก็ หากิ่งพันธุ์ที่มีคุณภาพนะครับ ให้กับ ลูกค้านะครับให้มั่นใจได้เลยว่าสินค้าต้นพันธุ์ที่ออกจากเพจเรานะครับ จะได้คุณภาพจากสวน ที่มี มาตรฐานนะครับที่ ทุกท่านนะครับปลูกแล้วจะได้ผลแน่นอนนะครับและผมจะ เก็บข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการปลูกและการดูแลนะครับเพื่อที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้ นำไปปลูกและก็รู้ปัญหานะครับรู้การแก้ไขนะครับ นี้นะครับเนี่ยครับดูนะครับผมมา ใช่หมดเลยนะครับเนี่ยครับป่าผักหวานนะครับใช่หมดเลยครับป้าเขามีอยู่สองแปลงครับ ป้าก็ทำมาหลายพืชพันธุ์นะครับเมื่อก่อนแต่ก็ มาอยู่ที่ผักหวานป่านะครับ เนี่ยครับ เก็บได้ตลอดทั้งปีครับผม นี่ครับดูได้เลยครับเนี่ยต้นสวยมากป้าจะไม่ให้สูงนะครับ นะครับยอดสวยจริงๆครับ แตกยอดตลอดเลยนะครับ เนี่ยครับ ดูแลง่ายนะครับผักหวานถ้าเราเข้าใจมันจริงๆนะครับ มาดูต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้น ที่มีเม็ดนะครับเต็มเลยนะครับ นะครับเม็ดผักหวานนะครับ นี่เต็มต้นเลยครับกำลังสุกนะครับ จะสุกจริงๆก็ช่วงประมาณ มิถุนายนนะครับ มิถุนา เนี่ยเริ่มเหลืองแล้วครับเริ่มเหลืองแล้ว ดูนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นะครับ สุดยอดเลยครับร่มรื่นดีมากนะครับตรงนี้มีเสียงนกเสียง เสียงธรรมชาตินะครับ มีนกมีสัตว์มีอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เข้ามานะครับ เป็น แปลงบ่อทำเงินให้คุณป้าเนี่ยนะครับ เป็นสวนทำเงิน เนี่ยนะครับ ดูนะครับ ยอดผักหวานป่า อ่าเนี่ยครับ วันนี้ โอกาสดีมากนะครับ ที่ผมได้มา เยี่ยมชมมาเอากิ่งพันธุ์เอาซื้อเมล็ดนะครับ เพื่อที่จะไปส่งให้ลูกค้าที่สั่ง ตามเพจของเรานะครับ ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าจะได้ สินค้าคุณภาพนะครับ จากเพจเราไม่ว่าจะเป็นต้นกล้าต้นพันธุ์ ไม้ชนิดไหนนะครับ เราจะตามถึงสวนและ จะนำพันธุ์ที่ ดีที่สุดนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ระดับชั้นนำของ ประเทศนะครับ ให้ทุกท่านได้ปลูกอย่างมั่นใจนะครับ พร้อมกับข้อมูลการปลูกการดูแนะนำการดูแลต่างๆนะครับ อ่าโอเคครับวิดีโอนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ